ตึกสูงกลางน้ำแห่งใหม่ในเซินเจิ้นที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังโลกอนาคต ภาพนี้เป็นภาพคอนเซปต์ของอาคารที่ตั้งอยู่ที่อ่าวเฉียนไห่ เซินเจิ้นประเทศจีน ออกแบบโดยโซฟูจิโมโตะ สถาปนิก โดยผู้ออกแบบต้องการสร้างอาคารสูงที่ดึงดูดความสนใจไม่ต่างจากหอไอเฟล และยังต้องการให้เป็นอาคารที่แสดงถึงยุคของความหลากหลายในสังคมอีกด้วย อาคารนี้สูงถึง 268 เมตร และประกอบไปด้วยหอคอยย่อยๆ 99 อัน เป็นเหมือนหน้าตึกช่วยลดแรงลมปะทะ ถ้าดูเผินๆจะคล้ายน้ำตกแต่ไม่ใช่ โดยเสมือนหอคอยเหล่านี้ตั้งแยกจากกัน แต่ในขณะเดียวกันก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยจะมีเสาตรงกลางที่เป็นโครงสร้างหลักในการรับแรง เมื่อมองมาจากด้านบนจะเหมือนอาคารนี้ลอยอยู่เหนือน้ำเลยทีเดียว อาคารนี้ประกอบไปด้วยจุดชมวิว สถานที่แสดงนิทรรศการ ร้านอาหารและโบสถ์ หากสร้างเสร็จแล้วคงจะเป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่คนทั่วโลกจะต้องไปเยือนอย่างแน่นอน